มาสวัสดีค่ะกินข้าวเช้า เบิ่งข้าวเช้ายาย มีป่นแห้งตำบักถั่ว ปลาจ่อมผักนี่ผักกับป่น ปลาจ่อมแขกน้ำมาให้ค่ะตำถั่ว มาค่ะหนาวค่ะข้าวเหนียวค่ะ มาแซ่บๆนำกันนี่ ตำบักถั่วใส่กะปูดองเนี่ยค่ะเนี่ย อืม ใส่กะปูดองค่ะตำถั่ว ก็เคี้ยวหนูเนาะอ่ะ อืม ต้นแห้ง ต้นมะโต้ อืม ส้มค่ะ อืม ปลาจับต้องกลาง อืม ผักเนี่ย ผักแห้ง
ดังไฟอันต้มเอาบ่
มันใช่เก่า ที่เก่าข้าวเดียว อืม
อืม
ข้าวเหนียวข้าวใหม่ขาวจั๊วะ
ไปซื้อข้าวใหม่บ่หอมอยู่บ่
อืม อืม ถ่ายคลิปไปนั่นเพิ่น อืมมาแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะตำใส่ปูดองค่ะ อืมอืม อืมอืม ปูดอง อืม ปลาจ่อม ใบขิงค่ะ
เพิ่นให้ตานั้นมาทางป้าเลย
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ อืม จำนำเอาจำ อืม
บ่ลงบ่ไปตั้งบ่
อืม โอเคค่ะ คลิปหน้าค่ะก็มาที่นี่จบนี่ค่ะ น้ำเพิ่นหนึ่งบอกคือ
จ้าลูกเพิ่นเพิ่นว่ามีอยู่บ่เฮ้ย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ